อ้าว กล้าขอก็กล้าจัดให้ครับแอดมินบอกว่าพี่ปีใหม่แล้วขอโปรปีใหม่แรงๆหน่อยได้ไหมเอาใจสาวกอาบูสักรอบหนึ่งได้ไหมไม่ได้ลดอาบูมานานแล้วได้รอบนี้ผมจัดให้เลยนะครับเอาตัวแบบตัวขายตัวยอดฮิตมาลดราคาให้นะครับไม่ใช่ไปเอาพวก Pro Max 2 Pro Max 3 มาลดนะครับจัดไปเลยรุ่นใหม่ล่าสุดครับกับ Pro Max 4 ครับนี่6ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มครับ body แบบ JDM ครับระบบหน่วงแม่เหล็กตีง่ายไม่ต้องกลัวฟู่ครับและดูดีไซน์นึกว่าถือรีโวทมาโคตรหล่อครับตัวนี้ gear ratio รอบ 7 ครับเอาใจคนไทยอยู่แล้วนะครับเอาใจสาวกตีกบอยู่แล้วนะครับปั่นบัตรเบสได้หมดครับครบจบในตัวเดียวดีไซน์หล่อมาก ดีไซน์หล่อมากแล้วเรื่องระบบหน่วงเนี่ยอาบูถือว่าเป็นที่1แล้วนะครับตีง่ายไม่ต้องกลัวฟู่ครับน้ำหนักเบา นะครับราคาจัดโปรครับปกติ 2,890 บาทปกติ 2,890 บาทครับเดี๋ยวราคาท้ายคลิปเดี๋ยวราคาท้ายคลิปครับเดี๋ยวราคาท้ายคลิปนะผมจะเรียกมันว่าเจ้ามารดำแล้วกันนะครับให้มันดูโหดๆหน่อยนะให้มันดูโหดๆหน่อยสมหน้าตามันหน่อยนะครับ เจ้ามารดำนะครับอาบู Pro Max 4ส่วนตัวนี้ครับนี่ขวัญใจสายขาวนะครับผมจะเรียกมันว่ามารขาวแล้วกันนะครับกับเจ้าอาบู Max Pro 4นะครับลดทั้งทีก็ไม่ได้ไปเอาตัวเก่าๆมาลดต้องเอาตัวรุ่นใหม่มาลดกับเจ้า Max Pro 4ครับ8ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มเหมือนกันนะครับ ระบบหน่วงแม่เหล็กตีง่ายไม่ต้องกลัวฟู่ครับดีไซน์แจ่มดีไซน์แจ่มว้าวมากนะครับราคาเต็มอยู่ที่289ครับ289เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดโปรให้ลดแบบจุกๆไปเลยนะครับเพราะว่า สินค้ามันเหลืออยู่แค่นี้ครับนี่สินค้าในสต็อกมันเหลืออยู่เท่านี้นะครับก็เลยว่าจะจัดราคาพิเศษไปเลยเอาไปเลยครับ 2,590 บาทเท่านั้นนะครับ 2,590 บาทเท่านั้นนะครับนี่จำนวนก็มีเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าหมดแล้วหมดเลยราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับจัดให้เป็นโปรปีใหม่นะครับจัดให้เป็นโปรปีใหม่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับใครที่มองหารอกอาบูนะครับหรือว่าใครที่มองหารอกตีเหยื่อปลอมเทพๆสักตัวตีง่ายไม่กลัวฟู่นะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ อย่าลืมเลือกให้เรียบร้อยนะครับผมจะเรียกมันว่ามารดำกับมารขาวแล้วกันนะครับมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวาราคาเดียวกันไปเลยจบๆครับ2590นะโอเคงั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ